สวัสดีค่ะ วันนี้พี่จะมาพาสวดพระคาถาเงินล้านนะ อาจจะไม่ได้สวดพระคาถาพระมหาจักรพรรดิแต่จะสวดแค่คาถาเงินล้านนะคะ ต้องนะโมตัสสะสามจบช่วงเช้านะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สามจบหรือยังเนี่ย สัมปติฉามีนาศักสิโมภุมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติพรหมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเมมีเตพาหูหาติพุทธามาอะอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสีวิราทาสาวิราอิทิโยพุทธสามณีมามาพุทธสาสวาโหมสัมปติฉามีเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปติฉามีนาศักสิโมภุมมาจะมหาเทวาสพเพยขาปรายันติ ภุมมาจะมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาราโภภวันตุเม มีเตพาหูหาติพุทธามาอาอุนะโมพุทธายะวิราทโยวิราโคนายังวิราหิงสาวิราทาสาวิราทาสีวิราอิทิโยพุทธสามณีมามาพุทธสาสวาโหมสัมปติชามีเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือ เคล็ดลับนะคะหลวงตาสอนว่าถ้าอยากให้เงิน อยู่ตรงไหนให้สวดพระคาถาเงินล้านลงตรงนั้นค่ะหรือเราก็แบ่งบุญลงตรงนี้ขอให้เงินไหลลงออมสินเต็มๆออมสินเลยนะเราจะเก็บไว้ดูแลสุขภาพดูแลผิวพรรณแล้วทุกคนก็เก็บตังค์นะคะเวลาได้ตังค์มาจากไหนห้าบาทสิบบาทก็ให้เก็บทุกวันทุกวันค่ะจะได้มีเงินเพิ่มพูนนะคะเวลาจ่ายตังค์ออกไปซื้ออะไรให้ตั้งจิตอธิษฐานว่าจ่ายไปขอให้ไหลมามากกว่าที่จ่ายนะคะ สำหรับการลงทุนพี่อยากจะบอกว่าถ้าหากว่าวันนี้เราไม่กล้าลงทุนกับการดูแลตัวเองค่ะ การดูแลตัวเองแต่การใช้สบู่ครีมกันแดดหรือแม้กระทั่งดีท็อกคอลลาเจนหรือผลิตภัณฑ์บนโลกออนไลน์เนี่ยจะทำให้เพื่อนๆนะมีรายได้เยอะขึ้นแต่แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ให้ตัวเองแล้วเราก็นะคะก็คือมันน่าเสียดายมากเพราะว่าเราจะปล่อยร่างกายให้เราไปเรื่อยๆนะถ้าเรารักตัวเองเราจะดูแลตัวเองถ้าเราอยากอยู่กับลูกกับหลานนานๆเราก็ต้องจะเปิดให้ทุกคนเปิดใจค่ะในการดูแลตัวเองด้วยนะก็อย่าลืมถ้าอยากมีเงินเยอะก็ต้องเก็บเงินค่ะคนรวยเขาก็นอกจากเขาหาเงินมาได้เขาก็เก็บเงินนะคะส่วนมากแล้วก็เอาเงินนั้นไปลงทุนทำธุรกิจก็จะทำให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้เยอะขึ้นค่ะ วันนี้เราก็จะลดรายจ่ายถ้าหากว่าเราอยากมีเงินเก็บเยอะขึ้นเราต้องลดรายจ่ายมองหาช่องทางหาเงินเพิ่มแล้วเพื่อนๆก็จะมีรายได้เพิ่มแน่นอนค่ะนะวันนี้สวดพระคาถาเงินล้านแล้วนะต้องลดรายจ่าย หาเงินเยอะๆแล้วก็เก็บเงินเยอะๆแล้วก็จะมีชีวิตดีขึ้นเองค่ะนะคะก็ขอให้เพื่อนๆที่มาติดตามเนี่ยค่ะ มีแต่ความสุขความเจริญคิดทำสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาขอให้งานไหลมาเทมาขอให้เงิน ไหลมาเทมานะคะแล้วก็ลูกค้าเข้าร้านกันเยอะๆนะคะไม่ว่าทำอะไรอยู่ก็ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆจ้าพี่ร้อยเวลาห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด บ๊ายบายจ้าขอบคุณมากค่ะ